ก็บ่กินจืดส่วนใด
แกงหน่อไม้สดจ้าอั่วรั่วเอ้ย อ่อนซ้อนเด้ หน่อไม้สดสับมาสดๆจากกอ อุ้ย เมนูมายามบ้านจ้ะพี่น้องแกงหน่อไม้สด ใส่ผักขาลงไป อือแกงหน่อไม้สด มาเด้อทั้งเยอรมัน เพื่อนเพื่อนเลยมากินน้ำกันเด้
บอก
อ
ไอ้เอิ้นอีนั่นได้ไหมอีฝนได้ไหม
อืม มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันนะจ้าพี่น้องทั้งเยอรมันทั้งยุโรปทุกคนค่ะมายามบ้านผู้น่ะ แกงหน่อไม้สดบ้านเฮาผู้น่ะอ้วนรั่วเอ้ยแซ่บๆเลยนี่กินข้าวเช้าข้าวง่ายเนาะจ้ะ ใส่ผักขาใส่ผักอีตูอือ ตัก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  ผู้น่ะ อืม
ผักไม่อุด
ผู้น่ะ อันนี้ผักผักกาบแมงดาเด้อทางหนีอื่น อันนี้ผักกาบแมงดาทางบ้านอื่นอื่นจังไดก็บ่จัก อันนี้นี่ หวานไฟจ้ะหวานไฟผักเกษตร ผักเกษตรเนี่ยผักอันนั้นเนี่ย มามากินกินกินผักบ้านๆเรานี่ แซ่บๆ มาเด้อพี่น้องทางเยอรมัน <laughs> อีแม่เรากินแล้วเราเคี่ยวหมากแล้วทุนเรากินซุปเห็ดไข่เรากินหน่อไม้บ่ได้ เรากินหน่อไม้บ่ได้เราปวดขา มาเด้อมาเด้อ ไม่งั้นก็หลายหลายดอก ซุปเห็ดไข่ก่อน แซ่บๆ อืม กินได้เฮ้ยเข้ากันกับยอดผักเกษตร อืม ไก่ทอดก็มีของบ่อยาก อืม เออแซ่บ อืม อืม คุณคุณยายตำหมากเร็ว ตำแจ่วก่อน อืม มาหอดบ้านมันต้องกินจังซี่พี่น้องเอ้ยนี่ อืม แล้วทั้งหมดตัวทั้งหมดอีขาทั้งขาขา โอ้ยไม่แห้ง ซุปเห็ดไข่ อืม อืมอยากทำอีกเนี่ยคุณยายอ่ะ
อืม อิ่มแล้วบ่อยาก
อันนี้หวานไฟผมแม่
อืม
ใบหวานไฟเนี่ยเป็นยาพ่อม
แก้วดีๆมันก็ยำได้เบิด
อืม อืมหอม
อืม
หอม
มันไปก็หอมเนาะอันนี้ยอดแก้มก็หวาน
อืม เป็นกัวอยู่คุณ
หาว่ามี
มันมีคนเก็บกินคนกินไม่เป็น
โอ้ยเนาะลูกเอ้ยแม่ก็จังยำบ่ขาด
อืมผู้เฒ่ากันอย่างบ่ขาด
กันบ่
เด็ดเอาแตะยอดมัน
อืม
แกงทำไม แซ่บ อืม อืม
So.
อืม
Jetzt.
ป๊าป๊าไปกินข้าว
Oh. Kaffee. Ich mag Kaffee.
กำลังตื่นเหรอโอ้ยมีแหงอืมอืมไอ้ถือตัวพุ่นอืมอืมมันต้องแกงน้ำมันมันต้องสี่เนี่ย
เมื่อวานอย่างนี้
So, haben wir schon.
ป๊าป๊า
Wachmacher.
เนี่ย
Und
ถ้าเราไม่เคยกินน้ำ กัน
bis ein Uhr bin ich gestern draußen alleine gesessen.
เนี่ย นี่เห็ดไทยลอยหนึ่งอู้ยพอสื่อตายว่าบ้านเขา
Scheiß Viecher.
อืม
Machen mich tot.
กินไหมป๊าป๊า
Was ist? Ah, können wir.
จุ๊บเห็ดไทย
Ja, können wir.
กำลังกินน้ำมันเป็น
Kein Hunger, der war Maruki.
อืมงานลูกกิน
Kein Hunger. Kaputti.
อืม
Und Johnny.
วิดีโอเซฮัลโหลหน่อย
Hallo,
เยอรมัน
Sie da.
<laughs> เข้ากันเนี่ยมันก็ถือกันให้กับเป็น
เข้ากันตัวเนาะแล้วแต่ซุปนี่ค่ะซุปหน่อไม้เผาน่ะ
เออกับ เนาะ ดูแม่ไม่เผากับปะเนี่ย
อันนี้เอาไฟอันนั้นเอานี่ไว้เดี๋ยวเอานี่ไปข้างนั่นนี่
อืม
นี่เอาหน่อไม้นี่ไปข้าง
อืมเอาน้ำใหม่ไปเผาก็ป่านไฟมันเข้าเข้ากันเห็นกับซุปน้ำใหม่เห็นครับ
Auf die Seite ist aber Platz. Du.
ผักเคียนซุป
Du musst ja,
เคี่ยมซุปหมูแรง
du musst noch,
น้ำใหม่สดจากก่อ
du musst noch Butter.
เนี่ยผักเกษตรสดๆกากซากอยู่อ่าปัจจุบันอยู่ต่างประเทศเขาไปขายมันคือแพงเถอะทั้งฝักทั้งเม็ดไม่หอดบ้านกินคักเขากันกับซุปเห็ดไข่
อืม
โอ้ยมัน
อืม
อืมเฮ็ดแต่เฮ็ดแต่
มันจะกินข้าวแซ่บคักแท้
อืมเขาหิวกินสิ
โอ้
เขาหิวกินสิล่ะ
โอ้
เมื่อหมดกาบซิมกาบแมงดาได้ปะเนี่ยอืมอืม
อืม
อืม
เมียกิน ได้ก็เรา
Ich will erstmal rasieren.
อืมน้ำคนผู้สิกินบ่เป็นเด้อพี่น้องผู้ใดกินเป็นเกิดอืมแซ่บน้ำคนเพิ่นบ่ฮู้จักซ้ำนี่เด็กน้อยรุ่นใหม่สิฮู้จักบ่เนาะบ่ฮู้จักเลยเนาะ
อืมบ่ฮู้เขาอีแตงก็บ่ฮู้
Du,
รักกาบแมงดา
Sassi, wo gibt's hier einen Spiegel dann?
อย่าอีกมัดแต่โอเค
Einen Spiegel, weil ich muss mir rasieren.
เนี่ย ฮะ
Ich sehe ja nichts.
อืมอืมนอนมันนี่หอมอืมไม่ได้กินโดนอื
<laughs>
มแซ่บมันบ้านเขากินสิเนาะอืมจำเจียวเจียวกับเจียวพริกดิบสุก
Raben drückt schon wieder Regen.
อืม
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 อืมไอ้มันอยู่น้ำเนาะก็คือเขาไปเด็ดนอสันๆ
อืม ตามอน้องตะกี้สมัยตะกี้
อืม เป็นจุ่มน้ำมันก็เป็นอืมกระชายเนี่ย
อืม
ต้นกระชายอ่อนให้เข้ากัน
อืมเราสิเอาบ่เอามือโปงบ่ได้เด้น้ำหูมันน่ะ
อืม อืม